สวัสดีครับ
พวกเราแก๊งเด็กเอ๋ยเด็กดีครับ ผมพี่วีครับ
หนูเจนมงคลงามค่ะปอครับน้ำโมครับ
คนหนึ่งน้องคุณนะครับ วันนี้แก๊งเด็กเอ๋ยเด็กดีร่วมกับชมรมฟุตบอลแพรกษาใหม่นะครับ จะมาร่วมทำบุญบริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำพุนะครับ สิ่งของที่นำมาบริจาควัดพระบาทน้ำพุนะครับ ก็มีดังนี้ครับ
กระดาษเช็ดชู่แล้วก็ ยูโรเค้กแล้วก็แป้งแล้วก็มาม่านะคะ แล้วก็มีข้าวค่ะ แล้วก็ มีน้ำยาล้างจานด้วยค่ะ แล้วก็ ยาด้วยค่ะ
เอาเด็กๆขนกันเลย ขนกันเลยลูก
โอ้ไม่
This is the one. Now is the time. Don't ever stop. Push it along. Gotta
มอบตรงนี้เหรอ ครับวันนี้ครับทางชมรมฟุตบอลแพร่กษาใหม่ครับด้วยกลุ่มนะครับแก๊งเด็กเอ๋ยดีนะครับ ก็ได้นำสิ่งของต่างๆนะครับว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งยาเวชภัณฑ์ต่างๆครับมามอบให้กับทาง ชมรมศิลมิตรนะครับ เพื่อที่นำส่งมอบต่อให้กับทาง วัดพระบาทน้ำพุนะครับ ซึ่งได้เปิดรับสิ่งของต่างๆเพื่อช่วยเหลือนะครับทางผู้ที่ทำการรักษาตัวอยู่ที่วัดนะครับวันนี้ก็ ผ่านให้กับผู้ใหญ่ชาวพลนะครับหรือผู้ใหญ่ตั้มนะครับ
ผมผู้ใหญ่ตั้มนะครับ ตัวแทนของชมรมฟุตบอลปิยมิตรนะครับ ต้องขอบคุณทางชมรมฟุตบอลแพร่กษาใหม่นะครับนำโดยท่านกำนันปี๊บนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับผมครับ
นี้นะครับ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
ไม่จบคลิปเร็วจัง
ขอบคุณครับ
ถ้ารู้ว่าเป็นของแท้
วันนี้ก็แก๊งเด็กเอ๋ยเด็กดีนะครับ ก็ได้นำสิ่งของต่างๆนะมามอบให้กับ วัดพระบาทน้ำพุครับโดยผ่านทางผู้ใหญ่ตั้มนะครับชลพลสุขสมบูรณ์ครับและชมรมฟุตบอลปิยมิตรนะครับณสนามฟุตบอล 119 Soccer Club นะครับ ซึ่งรับสิ่งของบริจาคครับนำไปมอบส่งต่อให้กับวัดพระบาทน้ำพุนะครับ ก็มีการแข่งขันฟุตบอลการกุศลนะครับ เพื่อที่นำรายได้ต่างๆนะครับ ไปจัด ซื้อสิ่งของและนำทุนทรัพย์ต่างๆนะครับ มอบให้กับวัดพระบาทน้ำพุนะครับ
熱くなれ夢見る彼方へ焼き付くほどに手を伸ばせ駆け上がれ瞳をそらさず生きてることを確かめ。